ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิยายวาย Style mimin สวัสดีท่านผู้ฟังที่น่ารักทุกท่าน ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ใครที่ติดตามช่องนิยายวาย Style mimin อยู่ ต้องขอบพระคุณเป็นอย่างมาก อย่าลืมกดติดตามช่องนิยายวายของ mimin ด้วยนะคะ ไทเจี้ยน ขันทีเคียงบัลลังก์ บทที่ 6 วางเพลิง พิธีสมรสระหว่างองค์ชายสามและสนมซูเสี่ยวหวานได้ผ่านพ้นไป หากแต่ไม่มีผู้ใดได้กล่าวคำยินดีกับพระชายารองอีกเลย นับตั้งแต่ได้ทราบข่าวการหายตัวไปของเจ้าบ่าวที่ตั้งใจหนีออกจากเรือนหอไปนอกวังอย่างไม่ให้เกียรติภริยา อีกทั้งยังได้ทิ้งจดหมายหย่าเอาไว้ให้นาง การกระทำเช่นนี้ช่างยามเกียรติและศักดิ์ศรีของสนมซูเสี่ยวหวานยิ่งนัก ฝ่าบาททรงกริ้วและยังทรงให้ทหารออกตามตัวจับองค์ชายซือเฉิงมาลงโทษ เหตุกระทำตนมิเหมาะสมเป็นแบบอย่างที่ผิดมหันต์ ไม่เคยมีเชื้อพระวงศ์องค์ใดที่หนีการแต่งงานของตนไปเช่นนี้ หลังจากร่วมหอกับภริยาตัวเองได้เพียงไม่กี่วันได้กลับทิ้งจดหมายหย่าเอาไว้แล้วก็หายเงียบไปอย่างไร้ร่องรอยเช่นนี้ การหายตัวไปขององค์ชายซือเฉิงทำให้หลายฝ่ายไม่พอใจเป็นอย่างมาก รวมทั้งสนมหยวนจินเซี่ยถึงแม้จะเสียใจร่ำไห้อยู่ทุกวัน หากนางไม่กล่าวตำหนิองค์ชายซือเฉิงแม้แต่น้อย ชิงฮวากลับกลายเป็นเชลยที่นางเพ่งเล็งเอาไว้อย่างเคียดแค้นหยวนจินเซี่ยไม่พอใจที่ต้นเหตุทั้งหมดมาจากชิงฮวา นางรู้ว่าเหตุใดองค์ชายซือเฉิงถึงยอมสละทุกอย่าง แล้วหนีไปเช่นนั้น แม้จะสะใจอยู่ไม่น้อย เมื่อเห็นซูเสี่ยวหวานได้กลายเป็นม่ายเร็วทันใจ หากกระทำให้นางไม่ได้พบหน้าองค์ชายอีกตลอดกาลเช่นนี้ นางจะไม่ยอมเป็นแน่ ชิงฮวาทราบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดแล้ว หากตอนนั้นตนกำลังรับโทษอยู่ จึงร้อนใจยิ่งนักที่องค์ชายหนีไปอย่างไม่นึกถึงพระทัยของฝ่าบาท หากทำตัววุ่นวายดื้อรั้นไม่หยุดเช่นนี้ ฝ่าบาทคงไม่วางใจเรื่องบุตรชายของตนได้เป็นแน่ เวลาผ่านไปครบกำหนดบทลงโทษของชิงฮวา บัดนี้เขารีบร้อนขอเข้าเฝ้าฝ่าบาทโดยทันที องค์ชายยังเด็กนัก อาจทำสิ่งใดวู่วามจนเกิดเหตุ หากเขาออกตามหาและยอมพูดคุยด้วยดี อาจพาตัวองค์ชายกลับวังหลวงได้ ฝ่าบาทกลับไม่เห็นด้วยที่ชิงฮวาเข้ามายุ่งกับเรื่องนี้ ร่างผอมบางคุกเข่าหน้าตำหนักนานหลายชั่วยาม หากฝ่าบาททรงไม่อนุญาตให้ชิงฮวาเข้าเฝ้า แม้ว่าหวังกงกงจะเดินเข้ามาแจ้งว่าฝ่าบาทมีรับสั่งให้ชิงฮวากลับไป แต่เช่นนั้นคำสั่งของกษัตริย์ก็ไม่เกิดผล ชิงฮวาเอาแต่นั่งรอเพื่อจะเข้าพบให้จงได้ ในยามนี้พระอาทิตย์ได้ตกดินไปแล้ว ท้องฟ้าเริ่มมืดสลัวปกคลุมไปทั่วใต้หล้า หากชิงฮวากลับมีความอดทนสูงยิ่งนัก หวังกงกงเดินออกมาพบชิงฮวาอีกครั้ง เจ้ากลับไปเถิด ยามนี้ฝ่าบาททรงงานยุ่งนัก ข้าขอชี้แนะเจ้าสักข้อ หากเจ้ายังนั่งอยู่เช่นนี้จนถึงย่ำรุ่ง เกรงว่าจักไม่เป็นผลดีต่อเจ้า เพิ่งพ้นโทษมายังไม่ถึงวัน ข้าว่าเจ้าหยุดเพียงเท่านี้เถิด ชิงฮวาเงยหน้ามองหวังกงกง องค์ชายเป็นคนที่ข้าคอยดูแลมาตั้งแต่เด็กจนโต ข้าทราบดีว่าจะพาตัวองค์ชายกลับมาได้อย่างไร เพียงแต่ฝ่าบาท องค์ชายลู่เฟยเดินขึ้นมายังหน้าตำหนัก ผ่านขั้นบันไดสูงชัน ฝ่ามือหนาคว้าข้อมือชิงฮวา ฉุดอีกฝ่ายให้ลุกขึ้น สายตากลมเหลือบมอง หากรั้งมือกลับอย่างรวดเร็ว เจ้าลุกขึ้นเถิด ชิงฮวามิเอ่ยคำใด องค์ชายลู่เฟยได้ยินเพียงเสียงถอนใจออกมาจากอีกฝ่าย ลู่เฟยกล่าว เจ้าช่างมั่นใจเสียจริงว่าจะตามน้องสามกลับมาได้ เช่นนั้นเจ้าทราบหรือว่าตอนนี้น้องสามอยู่ที่ใด นี่ก็ผ่านมาหลายวันนัก ทหารในวังยังตามหาไม่พบ เจ้าเป็นเพียงขันทีมีเพียงสองฝ่ามือ ใหญ่จะตามหาคนพบได้ สายตาวูบไหวไปชั่วขณะ จุนอ๋องลู่เฟยถอนใจ เอ่ยว่า ยามนี้เจ้าควรกลับไปพักผ่อนไม่ดีกว่าหรือ ร้อนใจไปก็ไม่เกิดอันใด หวังกงกงพยักหน้าเห็นด้วยกับองค์ชายที่พูดได้ถูกต้อง ชิงฮวาค่อยๆยันกายลุกขึ้น หากขาทั้งสองข้างกลับรู้สึกชาจนพยุงร่างเอาไว้ไม่อยู่ ร่างพ่ายผอมเซไปด้านหน้าคล้ายจะล้มลง หากถูกองค์ชายลู่เฟยรีบคว้าไหล่บางเอาไว้ไม่ให้อีกฝ่ายได้รับอันตราย ร่างกายจะอ่อนแอมากเพียงนี้ยังจะดื้ออีกงั้นหรือ สายตาเจอความจริงจัง เมื่อเขาพบว่าอีกฝ่ายร่างกายนี้ช่างผอมบางลงกว่าเมื่อก่อนนัก ชิงฮวาก้มหน้าขอบคุณจิ้นอ๋องลู่เฟยที่มีน้ำใจช่วยพยุงตนเอาไว้ หากองค์ชายลู่เฟยกลับประคองร่างของจิงฮวาเอาไว้แน่นขึ้น เมื่ออีกฝ่ายกำลังคืนกายออกจากอ้อมแขนตน ชิงฮวากลับขึ้น ข้าเดินด้วยตนเองได้ไม่ต้องลำบากท่าน องค์ชายลู่เฟยยกยิ้มก่อนเอ่ยขึ้นให้ข้าอุ้มเจ้าดีหรือไม่ หวังกงกงเหลือบมองทั้งสองก่อนจะเดินกลับเข้าไปยังตำหนัก องค์ชายลู่เฟยพาชิงฮวากลับมายังเรือนเล็ก ท้องฟ้ามืดสนิทในยามค่ำคืน ชิงฮวาจุดโคมไฟด้านหน้าเรือนและเชิงเทียนในห้อง ท่านไม่กลับหรอกหรือ ชิงฮวาเอ่ยถามจิ้นอ๋องลู่เฟยขึ้น เมื่อพบว่าอีกคนเดินเข้ามานั่งบนเก้าอี้กลมอย่างใจเย็น ใหญ่เจ้าไล่ข้าไว้นัก ข้าเพียงอยากอยู่ดื่มชาเสียหน่อย ลู่เฟยเอ่ยขึ้น สายตากวาดมองไปโดยรอบ ก่อนหน้านี้มีคนเข้ามาในห้องของชิงฮวาเป็นแน่ ชิงฮวาเอ่ยถาม เมื่อครู่องค์ชายบอกข้าให้รีบพักผ่อน เหตุใดกลายมาเป็นภาระข้าเสียแล้ว ลู่เฟยหัวเราะขึ้นเพียงน้อย เจ้ากล่าวได้น่าขันนัก ชงชาให้สักจอกแล้วข้าจะไป ไม่อยู่รบกวนเจ้าหรอก เสียงประตูถูกเปิดออก โคมไฟด้านนอกถูกทำให้ดับลงจนหมด องค์ชายลู่เฟยรีบลุกขึ้นก่อนรีบคว้าตัวชิงฮวาเอาไว้ หากเขาช้าไปหนึ่งก้าว บัดนี้ร่างของชิงฮวาได้ถูกชายชุดดำ ใบหน้าถูกปิดด้วยผ้าผืนสีดำรั้งตัวเอาไว้ เชิงเทียนที่เป็นแสงสว่างสุดท้ายถูกเตะให้ล้มจนดับลง องค์ชายลู่เฟยเอ่ยถามชายนิรนามในความมืด บุรุษผู้นี้ช่างมีวรยุทธ์เลิศล้ำ มิทราบว่าบุกเข้ามาในยามนี้ด้วยเหตุอันใดหรือ ชิงฮวายืนนิ่งไม่เอ่ยคำใด ใบหน้าที่แนบอยู่บนอกแกร่งด้านซ้ายทำให้เขาลืมฟังสิ่งที่ทั้งคู่สนทนากันไปชั่วขณะ เสียงทำนองหัวใจนี้ เหตุใดเต้นเป็นทำนองเดียวกันกับข้า ชิงฮวานึกถึงสิ่งที่องค์ชายซือเฉิงเอ่ยกับตนไว้ หากผู้ใดมีทำนองหัวใจเต้นเป็นทำนองเดียวกันกับอีกคน ก็ให้นับว่าเป็นพรหมลิขิต ถูกชะตาฟ้ากำหนดไว้ให้เป็นคู่กัน หรือว่าชายผู้นี้จะเป็นชายชุดดำรีบคว้าเอวของชิงฮวาเอาไว้ ใช้วรยุทธ์ออกจากเรือนเล็กไป ร่างของทั้งคู่ลอยขึ้นไปบนหลังคา ชิงฮวาเกาะชายผู้นี้เอาไว้แน่น ได้ใกล้ชิดกันเช่นนี้ยายสัมผัสถึงความคุ้นเคยอย่างน่าประหลาด องค์ชายลู่เฟยรีบวิ่งออกมาหน้าเรือนเล็ก เขามองตามชายผู้นั้นก่อนถอนใจออกมา ชิงฮวาถูกชายชุดดำฉุดร่างอุ้มลอยข้ามกำแพงมาอย่างด้านนอกวังหลวง เท้าของทั้งคู่จะหลดลงพื้นแล้ว หากชิงฮวาถูกต้อนให้แผ่นหลังปะทะเข้ากับผนังกำแพงสูงได้ทันที ข้อมือทั้งสองข้างถูกรวบเอาไว้แน่นจนขยับแล้วรู้สึกเจ็บ อยากรู้มากงั้นหรือว่าข้าหน้าตาเป็นเช่นไร ชิงฮวาจดจ้องไปที่ใบหน้าของชายผู้นี้ ผ้าสีดำปกคลุมไปครึ่งหน้า ผมยาวที่มัดไว้เป็นหางม้า หากด้านหน้าถูกปกปิดด้วยปอยผมจนมองเห็นดวงตาได้ไม่ค่อยชัดเจนนัก ชิงฮวาพยักหน้า ชายชุดดำเอ่ยขึ้นอีกว่า เช่นนั้นก็ทำให้ข้าปล่อยมือจากเจ้าให้ได้ ดวงตากลมปลายตามองไปยังข้อมือทั้งสองข้างของตนที่ถูกรวบเอาไว้จากอีกฝ่าย ชิงฮวาใช้แรงทั้งหมดของตนยกแขนทั้งสองข้างขึ้นเหนือศีรษะของชายร่างสูงตรงหน้าให้อยู่ในท่าคล้องคออีกฝ่ายเอาไว้ มือของชิงฮวาถูกปล่อยให้เป็นอิสระได้โดยง่าย โดยความประหลาดใจเมื่อร่างพ่ายผอมนี้สามารถรั้งร่างของตนที่แข็งแกร่งกว่าเข้าแนบชิดจนใบหน้าห่างกันไม่ถึงหนึ่งชุ่น แม้จะแสดงออกว่าเสียอาการอยู่ไม่น้อย หากแต่ชายชุดดำผู้นี้ไว้ตัวได้ทัน เมื่ออีกฝ่ายกำลังจะดึงผ้าที่ปกปิดใบหน้าออกไป <laughs> ลงกลชิงฮวาแล้ว ผืนผ้าสีดำได้ถูกปลดออกจากทางด้านหลังที่ผูกเอาไว้รอบศีรษะ หากชิงฮวาแกล้งจะดึงผ้าสีดำนี้ออกจากด้านหน้า แต่มืออีกข้างกลับดึงปมผ้าที่ถูกผูกเอาไว้ออกไปได้โดยง่าย ชายชุดดำรีบก้มหน้าลงปิดบังใบหน้าเอาไว้ ก่อนจะรีบคว้าร่างของชิงฮวามากอดเอาไว้จากด้านหลัง แขนทั้งสองรวบกายอีกฝ่ายเอาไว้ แผ่นหลังปะทะเข้ากับแผงอกกำยำ เสียงหัวใจเต้นของชิงฮวาบ่งบอกได้ดีว่าอีกฝ่ายนั้นกำลังรู้สึกกลัว หากแต่แสร้งทำเป็นไม่รู้สึกอะไร เจ้านี่ช่างเจ้าเล่ห์ซะจริง หลอกโจรอย่างข้าได้นับว่าเก่งยิ่งนัก ชิงฮวาเอ่ยขึ้นว่า เหตุใดต้องปิดบังใบหน้า หากเจ้าใช่โจรจริงๆ ยายมาจับตัวข้าแล้วพาหนีออกมา หาได้ปล้นชิงทรัพย์แทนไม่ ชายชุดดำเงียบชั่วขณะก่อนยกยิ้ม เจ้านับว่าเป็นผู้ฉลาดปราดเปรื่องยิ่ง ของที่ข้าต้องการแน่นอนว่าช่างล้ำค่ามากนัก ในใต้หล้านี้ไม่มีสิ่งใดเทียบเทียมได้แม้สักนิด ไว้ข้าจะกลับมาเอาคืนไปด้วยแน่ ริมฝีปากเอ่ยเน้นอยู่ข้างหู หากไม่คิดมากจนเกินไป ชิงฮวารู้สึกได้ถึงเส้นผมของตนถูกจมูกคมกำลังสัมผัสอย่างจับจ้วง ค่ำคืนนี้ข้าขอลา พูดจบ ชิงฮวาถูกปล่อยให้เป็นอิสระแล้ว ก่อนรีบผินตัวกลับมามองหากแต่เห็นเพียงแผ่นหลังที่ลอยหายไปในความมืดเสียแล้ว ไม่นานองค์ชายลู่เฟยรีบวิ่งเข้ามาหาตนก่อนเอ่ยถามอย่างนึกเป็นห่วง เจ้าเป็นอะไรหรือไม่ ชิงฮวาส่ายหน้าไปมา คนผู้นั้นข้าช่างคุ้นเคย ลู่เฟยเอ่ยถามเมื่อตนได้ยินไม่ค่อยชัด คล้ายชิงฮวากำลังเอ่ยพึมพำเสียงเบา เขาส่ายหน้าอีกครั้ง ไม่มีอะไร ข้าไม่เป็นอะไรมาก ขอบคุณจิ้นอ๋องที่เข้ามาช่วย เสียงฟาดโต๊ะดังลั่น เสียจนหลี่ซูเย่ตกใจขวัญเสีย ซูเย่ค่อยๆเดินเข้าไปหาชิวหลง ท่านพี่ ข้าผิดเองที่คิดน้อยจนเกินไป เดิมทีคิดว่าใช้วิธีนี้ องค์ชายสามจะดิ้นไปไหนไม่ได้ ชิวหลงหยิบจอกสุราขึ้นมาก่อนฟาดลงพื้นอย่างนึกโมโห ไปไหนไม่ได้งั้นหรือ แล้วยามนี้เจ้าซือเฉิงไปอยู่ที่ใดกันเล่า มันหายออกจากวังไปเช่นนี้ ท่านพ่อร้อนใจไม่มีรับสั่งแต่งตั้งผู้ใด กระทั่งตำแหน่งหัวหน้ากองยุติธรรมที่ข้าควรจะได้กลับมา กลับไม่มีสิ่งใดคืบหน้า สูเย่เอ่ยขึ้น เช่นนั้นก็กำจัดชิงฮวาเสียเลยสิเพคะ หากองค์ชายสามทราบว่าขันทีตนตายไปแล้ว มิแน่ว่าต้องกลับมาวังหลวงเป็นแน่ ชิวหลงผินหน้ามองสนมหลี่ซูเย่ เจ้าจะฆ่าคนแล้วไม่คิดเงินหรือว่าจะโดนจับได้ วังหลวงมิใช่ที่ที่เจ้าจะเล่นละครได้ง่ายหรอกนะ สนมหลี่แย้มยิ้มเพียงน้อย ใครว่าเราจะต้องฆ่าคนเล่าไปคะ ให้ชิงฮวาโดนโทษประหาร เช่นนี้ก็ไม่มีผู้ใดฆ่าคนอย่างผิดกฎหมายแล้ว เสียงหัวเราะเย้ยหยันดังขึ้น เมื่อซูเสี่ยวหวานพระชายารองในองค์ชายสามกำลังเดินเล่นอยู่บริเวณลานด้านหน้าตำหนัก ที่เคยเป็นเรือนหอของนางกับองค์ชาย สนมหยวนยกยิ้มก่อนเอ่ย ได้ยินว่าพระชายารองมักมาเดินเล่นแถวนี้อยู่เรื่อย คงรู้สึกปวดใจอยู่ไม่น้อยเลยสินะ เจ้าว่านางน่าสงสารหรือไม่เล่าหรือหง จินเซี่ยเอ่ยคล้ายเป็นเรื่องน่าคันกับนาง เพคะ ช่างน่าสงสารเหลือเกินนะเพคะสนม ซูเสี่ยวหวานเดินเข้าไปหาสนมหยวน สายตาเยียบเย็น ทว่าปรากฏความน่ากลัวเข้ามาในทุกที เจ้าไม่ต้องคอยสงสารข้าหรอกสนมหยวน ครานี้เจ้าเป็นเพียงสนมชั้นต่ำที่มิได้มีตำแหน่งอะไร เดิมทีสนมต้องเชิญน้ำชาให้พระชายารอง หากเจ้านั้นกลับละเลยหน้าที่นี้ไป เช่นนี้เจ้าว่าข้าควรจะมีบทลงโทษอย่างไรดีล่ะ เทียนเอ๋อ เจ้าว่าข้าควรนำเรื่องนี้ขึ้นกราบทูลฝ่าบาททรงทราบดีหรือไม่ เทียนเอ๋อเอ่ยเย้ยหยัน นางยกยิ้มกรุ้มกริ่มอย่างพอใจ พระชายารองกล่าวถูกต้องนัก หากสนมหยวนทำผิดกฎในวังหลวง อย่างไรก็ต้องได้รับโทษเป็นแน่ หยวนจินเซี่ยทำหน้าทะมึงทึงใส่อีกฝ่าย นี่เจ้าได้แต่งเข้ามาเป็นแค่อนุ เหตุใดช่างกล้าวางอำนาจเหนือผู้อื่น อย่างกับตัวเองใหญ่โตในใต้หล้า ซูเสี่ยวหวานยื่นมือลูบไปที่ใบหน้าของสนมหยวน แล้วตำแหน่งพระชายารองอย่างข้าไม่มีอำนาจสั่งลงโทษสนมที่ต่ำต้อยกว่างั้นหรือ แม้ข้าจะไม่ได้ยิ่งใหญ่ในใต้หล้านี้ ด้วยอำนาจในมือข้ากำจัดทุกคนที่เข้ามาวุ่นวายกับข้าและองค์ชาย หยวนจินเซี่ยผลักมือพระชายาซูเสี่ยวหวานออกจากใบหน้าของตน ให้องค์ชายกลับมาก่อนเถิดค่อยมาขู่ข้า หยวนจินเซี่ยเดินชนร่างพระชายารองจนอีกฝ่ายพิ้นตัวตาม เหล่านางรับใช้ของทั้งสองก็จ้องตากันด้วยความอาฆาตไม่แพ้กัน ไว้ข้ากำจัดชิงฮวาให้ได้ก่อนเถิด เจ้าก็ไม่รอดเช่นกัน องค์ชายลู่เฟยเข้าร่วมประชุมในยามเช้าของวันรุ่ง พร้อมกับนำสิ่งที่ตนอยากขอฝ่าบาทขึ้นมากล่าวขอท่ามกลางเหล่าขุนนางและอัครเสนาบดีหลายฝ่าย ฝ่าบาท กระหม่อมมีเรื่องกราบทูลพะยะค่ะ ฝ่าบาทพยักหน้าอนุญาตให้ลู่เฟยเดินขึ้นมาพูดด้านหน้าได้ องค์ชายลู่เฟยกล่าวว่า บัดนี้ชิงฮวาได้โดนปลดจากตำแหน่งขันทีขององค์ชายซือเฉิงแล้ว กระหม่อมอยากขอฝ่าบาทให้ชิงฮวามาเป็นคนของกระหม่อมช่วยดูแลงานในจวนลูกได้หรือไม่พะยะค่ะ ฝ่าบาทแสดงพระพักตร์แปลกใจ จวนอ๋องลู่มิได้มีผู้ใดเข้าออกมานาน เหตุใดยามนี้จะต้องหาคนดูแลเล่า องค์ชายลู่เฟยกล่าวว่าไม่นานนี้ได้ออกรบอยู่บ่อยครั้ง ในวังหลวงช่างห่างไกลจากกรมทหารมากนัก ลูกเกรงว่าหากปล่อยละเลยจักไม่เป็นการดีจวนยามนี้ก็มีแขกอยากเข้ามาเยี่ยม หากปล่อยร้างคงไม่เหมาะอีกเช่นกันพะยะค่ะ ฝ่าบาทพยักหน้านิ่งใช้ความคิด หากมีขุนนางผู้หนึ่งเอ่ยแทรกขึ้นว่า ฝ่าบาททรงโปรดไตร่ตรองให้ละเอียด ชิงฮวาผู้นี้แม้จะเป็นขันทีรับใช้ในวังมาหลายปี หากกระทำผิดอยู่บ่อยครั้ง กระหม่อมคิดว่าไม่ควรที่จะให้มาวุ่นวายเรื่องในวังหลวงอีกต่อไปนะพะยะค่ะ ลู่เฟยหันไปมองขุนนางผู้นั้นที่ออกหน้าเอ่ยท้วงไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้ ฝ่าบาท ชิงฮวามิใช่นักโทษกบฏ สิ่งที่เกิดขึ้นมานั้นมิได้เป็นชิงฮวาที่กระทำผิด เรื่องนี้ฝ่าบาททรงทราบดี ชิงฮวาเป็นขันทีที่ฉลาด รอบรู้ เดิมทีก็เป็นผู้ละเอียดรอบคอบ หากได้มาดูแลงานในจวนลูก ก็คิดว่าเหมาะสมแล้ว ฝ่าบาททรงถอนพระทัยที่เจ้ากล่าวไม่มีผิด เช่นนั้นก็ตามใจเจ้าเถิด องค์ชายลู่เฟยแย้มยิ้มอย่างดีใจ ขอบพระทัยฝ่าบาท องค์ชายชิวหลงที่อยู่ในที่ประชุมด้วยได้แต่ยืนนิ่งฟังพร้อมกับโบกพัดไปมาอย่างใจเย็น หากในใจกลับร้อนรุ่มอยู่ไม่น้อย แผนการของสนมหลี่ซูเย่ไม่รีบลงมือ ก็เกรงว่าคงไม่มีโอกาสจัดการได้เหมาะสมเท่าตอนนี้แล้ว องค์ชายชิวหลงรีบสาวเท้าเดินเข้ามาหาหลี่ซูเย่ก่อนจะวางแผนเป็นครั้งสุดท้าย ชิวหลงได้เล่าให้สนมซูเย่ฟังว่าชิงฮวาจะไปทำงานที่จวนอ๋องลู่ หากชักช้าไม่รีบลงมือ เกรงว่าจะไม่มีโอกาสแล้ว สนมหลี่เอ่ยขึ้น ท่านพี่ไม่ต้องกังวล ข้าได้สั่งให้คนนำยาพิษไปที่โรงเก็บชาในคืนนี้แล้ว พรุ่งนี้เช้าหากนำชาจากโรงชาของชิงฮวา ชงให้สนมหยวนดื่ม แน่นอนว่าชิงฮวาไม่พ้นโทษง่ายแน่เพคะ ชิวหลงพยักหน้า สีหน้าปรากฏชัยชนะ บัดนี้เจ้าน้องชายของตนช่างทำให้ชิวหลงเดือดร้อนไม่น้อย หากซือเฉิงทราบข่าวของชิงฮวาที่ถูกประหารชีวิตเพราะลอบวางยาพิษ คาดว่าคงรีบโผล่หน้ากลับวังไม่เกิน3 วันเป็นแน่ ความมืดปกคลุมไปทั่วเมือง เสียงวิหคขับขานก้องกังวานในป่าทึบ แต่กระนั้นก็มิได้ทำให้หมู่บ้านหนึ่งท้ายตำบลต้องทำเงียบงันคล้ายป่าลึกในหุบเขา เสียงพูดคุยเซ็งแซ่ดังกลางวงเร้าสุราในยามค่ำคืน โต๊ะไม้ขนาดยาวเต็มไปด้วยเหล่าลูกน้องมากหน้า บนโต๊ะกอบอาหารหลากหลาย ที่ขาดไปมิได้ก็คงจะเป็นสุราหลายไหที่ตั้งวางเรียงกัน หมดจอกกันเมื่อใดก็ยกขึ้นมาเติมได้อย่างสะดวก สตรีนางหนึ่งในชุดผ้าพื้นหลากสี ท่าทางของนางไม่ได้ปรากฏความอ่อนแอแต่อย่างใด หากคล่องแคล่วดูแข็งแกร่งอยู่ไม่น้อย แต่กระนั้นนางก็เหมาะนักที่เป็นหญิงสาวเพียงผู้เดียวในหมู่บ้านโจร ขาไก่นึ่งขนาดใหญ่ในจานถูกนางเดินมาวางบนโต๊ะ หลายวันมานี้ท่านผู้นำมิได้ริมรสอาหารดีๆมานานแล้ว วันนี้ข้าจึงได้นำไก่ที่จับได้ในป่ามาทำเป็นอาหารมื้อเย็น สายตาคมเหลือบมองไก่ในจานก่อนยกจอกสุราขึ้นมาดื่ม เจ้าไก่ตัวนี้ช่างน่าขันยิ่ง ใหญ่โง่เขลาเป็นเหยื่อของเจ้าได้ง่ายเพียงนี้ รอยยิ้มบนใบหน้าจางหายไปโดยทันที ท่านผู้นำ ข้าเพียงอยากให้ท่านได้กินอาหารบ้าง หลายวันเฝ้าแต่ดื่มสุราแทนข้าว น้ำท่าไม่ยอมดื่ม ลูกน้องอย่างข้า หากวางใจลงได้ ก็คงทรยศต่อท่านแน่แล้ว ใบหน้าคมคายยกยิ้ม มุมปากอย่างนึกขัน เสียงวางจอกสุรากระทบโต๊ะดังกว่าครั้งใด เหล่าลูกน้องหยุดพูดคุยกันชั่วขณะ หลายคนเมามาย หลายคนนั่งนิ่ง สายตาหลายคู่ค่อยๆเหลือบมองท่านผู้นำที่นั่งชันเข่าอยู่หนึ่งข้างตรงหัวโต๊ะ ดี เจ้าทำได้ดีนัก วันนี้ข้าเพียงอยากดื่มให้แก่อดีตของข้าเพียงเท่านั้น ขอบใจเจ้าที่นึกใส่ใจในท่านของเจ้าดีเช่นนี้ ตอนที่ข้ายังเยาว์วัยก็มิเคยได้ทำอะไรด้วยตนเอง เมื่อเติบใหญ่มาก็มีขันทีคอยเคียงข้าง เป็นมือเป็นเท้าให้ข้าไม่เคยขาด ได้เห็นเจ้าคอยปรนนิบัติให้ข้าเช่นนี้ ในใจข้าเหตุใดถึงเศร้านัก เสียงที่เงียบไปทั่วหมู่บ้านทำให้เสียงหายใจท่านผู้นำยังดังกว่าเหนือสิ่งใด เหล่าลูกน้องต่างมองหน้ากันไปมา เมื่อผู้นำโจรของตนคงเมามายมากแล้ว แต่กระนั้นก็มิได้มีผู้ใดกล้าขัดสักราย เว้นเพียงแต่เสียงของสตรีเพียงผู้เดียวในที่นั้น เอ่ยขึ้นว่า ท่านผู้นำ หากเรื่องในอดีตคิดแล้วทำท่านปวดใจ เหตุใดยังคำนึงหา สู้ทิ้งเอาไว้เผชิญหน้ากับสิ่งใหม่ไม่ดีกว่าหรือ ผู้นำโจรพยักหน้าสองสามที ฮึ เหตุใดข้าต้องทิ้งเล่า เรื่องที่ข้าเล่ามิได้หมายความว่าข้าไม่อยากรู้สึก เพียงยามนี้ข้ามีสิ่งที่ต้องชี้เป็นชี้ตาย แม้จะเศร้าเจ็บปวดใจเพียงใด ข้าต้องกลับไปพบหน้าผู้นั้นให้ได้อีกครา ใบหน้าของนางนิ่งลงอย่างชัดแจ้ง ในใจรู้สึกผิดหวัง ยามนี้คงทำได้เพียงเก็บความรู้สึกเอาไว้ ความรู้สึกลุ่มหลงในใจได้เกิดขึ้นเมื่อ1 ปีก่อน ในคราแรกที่ได้พบหน้าท่านผู้นำโจร ตนก็คิดว่าเหตุใดองค์ชายผู้นี้มีใบหน้าดูดี จะกลายเป็นผู้นำในหมู่บ้านโจรได้ หน้าตามิได้โหดเหี้ยม หากแต่ยิ่งมองยิ่งชวนหลงใหลมากไม่น้อย แม้นายท่านลู่จะหน้าตาดีไม่แพ้ผู้นำ แต่ด้วยวัยที่ไล่เลี่ยกันทำให้นางสนใจผู้นำโจรผู้นี้มากจนกลายเป็นรักไปเสียแล้ว ท่านผู้นำ ของมีค่าได้ลำเลียงเข้าไว้ในห้องลับเรียบร้อยแล้วขอรับ เสียงลูกน้องหนึ่งในกองทัพขององค์ชายลู่เฟยทำหน้าที่เป็นหัวหน้ากลุ่มโจร ช่วยฝึกฝนและคอยจัดการกับของที่ปล้นมา กักเก็บไว้ในที่ที่ปลอดภัย ดี วันพรุ่งนี้ให้เจ้าได้เตรียมการไว้ให้ดี ชิงตัวประกันครานี้เดิมพันกันด้วยชีวิต หากพ่ายแพ้หัวของข้าคงต้องโดนเสียบประจานหน้าประตูเมืองซานชีเป็นแน่